ถ้าได้ใบแดงก็ถือว่าได้ไปรับใช้ชาติเนาะ ลูกชาย ลูกผู้ชายไทยนะคะ เป็นกำลังใจให้ เตรียมเอกสารให้ครบให้พร้อม <laughs> เดินเดี่ยวแล้วว่าสายเดี่ยวแล้วว่ามันนี้
สายเดียวเลยบอก
นี่นะเราก็ มารอส่ง อ้าวเธอไปเขาๆหรือปาน
ไป แล้วเราก็ขี่รถนู่น
อ้าวก็ต้องไปแต่เช้านะคะเธอ
รู้นี่
<laughs> มันต้องไปแต่เช้านะคะ
งงก็โอ๊ย
มันไม่เหมือนไปส่งพี่ทอนะ <laughs> โอ้ไปรับเอามาซักมาที่นี้โอ้ย
เดี๋ยวมันเรียก
ไม่ร้อนมาแล้วเหลือ
<laughs>
ฮัลโหลลุงกินอยู่ ที่แม่ว่าไม่ไปละ
อ๋อเราไปแต่เช้าไหน
เออ
ไม่เนี้ยให้ถึง7 โมงจะ7 โมงแล้วยังดอกว่าเลย
มันหนาวแล้วมันคือเช้าซื้อๆได้นี่นะ
สายเด้อก็ยังว่าพรุ่งนี้ค่อย
คอยก็มาสรุปเสื้อผ้าหาแล้วไปโลดกันไง
<laughs> นะสปานะคะก็ไปลุ้นด้วยเขาก็ทำไม่ติดงานเขาก็จะไปลุ้นด้วยอยู่เหมือนกัน
คอยก็นั่นนี่ก่อนคอยยังไม่ได้ถ่ายเขาว่าจะไปถ่ายให้วันนี้ก็เลยไว้ก่อน
<laughs> เออ
เขาจะใส่เกือบสุกนะเขาไม่ได้ใส่ผ้าใบนะ
ไม่เจ้ารู้ไหมค่อยไปลุ้นลูกชายค่อยนะค่อยไปคนเดียวนะค่อยใจจดใจจ่อ
นั่นแหละจริงเลย
โอ้
คนเดียว
ไปคนเดียวนะไปสองเท่านะ
ปาดมือ
<laughs> ลุ้นขนาดลุ้นเพราะอะไรเพราะว่าเขามีครอบครัวเขาไอ้มันก็เลยลุ้นเขาไม่อยากจะไปความหมายน่ะ แต่ถ้าได้ก็ไป แต่ใจจริงแหละถ้าเขามีภาระครอบครัวแล้วเขาก็ ลังเลนะคะ
พูดไง
นี่
หลานก็
ก็จะเดินทางไปแต่เช้ากัน
นะจ๊ะเด็ก
<laughs> พ่อบ้านรอนะจ๊ะ
ๆแม่เพิ่นเลยเขากินเลย
นี่นะก็รอป้าศักดิ์อีกคนนะคะไปลุ้น
หมดปีแล้ว
<laughs>
เช้า เช้ายางวับวับมากระรวมประสา
ลุ้นตอนจับเนี่ยแบบโอ้โหหัวใจเต้นแรงนะขนาดเราคนรอลุ้นยังหัวใจเต้นแรงแล้วคนที่เขาจับจริงๆไปดูเขาแต่ละคนนะโอ้
แต่ว่าอันนี้เขาอยากเป็นนะ
อย่า ก็เขาดีแล้วล่ะให้น้องเขานะถ้าเขาจับได้ใบแดงเขาก็โอเค
ใช่ไหม
เพราะว่าเขาไม่มีภาระเขายังไม่มีครอบครัว
เจอยังมีได้อยู่
โอ้น้องสุดหลายมือละ
เพ้อ
สมัครบ่
เขาจะเป็น
อ๋อ ใจหนึ่งก็อยากสมัครไปเลยบ่
จะเป็นทั้งนี้จะเป็นก็เลยมาจับเส้นโด่งกันเลย
จับเอาเลย
จับเอา ได้ก็เป็น
ได้ก็เป็น
ไม่ได้ก็ไปหาทำงาน
ได้ก็ไปหา
เออ
โอ้ยนายประทักนี่ล่ำซะก่อนบ่เว้ยยัง
เราต้องสวยกว่าไหน ผู้สาว
นั้นไม่ได้ล่ำนะเขาบอกว่าจะลบเสื้อผ้าไปคนชมกันไปแล้ว
ผู้สาว ผู้สาวต้องสวย
เอาบอกให้ไปกับผู้ใหญ่บ้านเขาจะไปกับพวกเรา
เออ
ไปไป
ไปพร้อมไม่ใช่บ้านเอามันยังไปสวยได้
เออ
กดน้ำของเราบอก
ของผู้ใหญ่เป็นนั่นซื่อๆเด้
อืม เราก็พาลูกบ้านไปซื้อๆ
มันง่ายเขาไม่เอาแล้ว
เอาเสนำน่ะ หมดมือคุณได้
ขันแม่นเจ้าหน้าที่ก็ต่อยุ่งกันแล้วแขก
ติ๊กไป
เออเอากระติกขาวน้อยน่ะ
เอา
เออแล้วก็ซื้อน้ำแกงซื้อ5 บาทก็โอ้ยน่ะ สวยมาพันฮ้อนไม่รู้ว่าผู้ดอก
ถ้ามันนี้จะมันมีอยู่แบบหอมกระโดดนะคะมันหอม
ฮ้อนก็งินน่ะว่าในเลือกไอ้ <laughs> หาแต่ว่ามันก็เย็นก็เอาทุกๆวันอยู่แล้วค่ะฝนตกมันนี่แล้ว
อ๋อไม่เคยเป็นคำดูทหาร
บ่
ครั้งแรก
อืมครั้งแรกบ่โอ้ยอีกหน่อยก็ได้ไปลุ้นลูกชาย
อะไรอย่างว่า ไม่ได้จะได้รู้ว่าไปแต่เช้า
เออทุกคนต้องผ่านจุดนี้
เนาะ
แมนถ้าใครมีลูกชายน่ะ
ไปกรุงเทพก็อยากกลับมาแล้วนะ
<laughs> โอ้ยช่างว่า <laughs> ไปได้2 วันอยากกลับมาแล้วบ่
น้อยมันคือบ้านเฮาเลย
เอ้ย
ลองเบิ่งว่ากรุงเทพ
ตื่นเช้ามาทำงานได้ดิ
เขามาก็ทำงาน
คือมาแต่งตัวมันสวยขนาดนี้ แต่ละคนหน้าสด
คอยยังไม่ล้างคนหน้า
ไม่ได้ล้างแล้วของไม่ได้มาแต่ว่าอันนี้เนาะ
อืม
คนอาบน้ำ น่าจะเชื่อบาทอยู่
ไอ้ดอก
ไม่ได้ไปเชื่อละ
ไปแต่งสัวอยู่พุ่นละ
ล็อกไปแต่งตัว
อืม
มาได้เฮ้ยกับเปล่าเออแม่น
บายไปแต่งสัวที่นู่นละ
ข้าวกับข้าวไม่ได้เอา
ไม่ได้พูดเอาเลยคอยก็ลืม
นึ่งผักกันนึ่งดอกกระเจียวแล้วอยู่ทหาร
ได้อยู่เอาได้บ่เฮยนานนะ
อืม
ได้อยู่บ่ได้
อ่ะขอให้โชคดีดั่งใจหวัง
อันกระต่ายนี่นะคือเหมียวไว้ข้างนอก
ได้ใบไหนก็ดีทุกใบ
ได้
น้ำก่อนค่ะเดี๋ยว
นาที
บ่ไปเด้อ
คนนั้นเราละไปเข้าบ้านเข้าเมือง <laughs> โอเคนะคะก็ส่ง คุณป้านะ ไปรอลุ้นทหารลูกชายเนาะก็โอเคนะคะถ้าได้ใบไหนก็ดีหมดนะคะได้ใบแดงแล้วก็ได้ไปรับใช้ชาติเนาะถ้า จับ โดนใบดำก็ไม่เป็นไรนะคะนี่หน้าที่ของลูกผู้ชายนะคะ อายุ 21 ปีต้องไป ทำหน้าที่นะคะในส่วนนี้ ทุกๆคนนะคะ ไปกัน
เมื่อวานนี้ต้นมีคืนได้ไปหานกค่ะ
โอ้เก็บผักหวานไปสิเลย
โอ้จะแกงลงวัดอันนี้แหละแม่
แกงไปวัด
อ๋อ
แต่นะมันอำเภอแกง
งามแท้เนาะผักหวานน่ะ
เออ
ป้าติอ้าพุ่นน่ะต้นนั้นแห้งงาม
เป็นอะไรละ
อุ้ยนี่ยอดผักหวานยายจิ๋ว
เอองาม
เออมื้อเลิกว่าที่ว่าสามเณรละมานะ มาวัดบ้านเฮานะ
จักไม่รู้ว่า
มีแต่ถามผู้ใหญ่เนาะ
จักพอก็ไม่ได้หูจักได้ยินแต่เขาเว้าละมาละมาหันนี่ไปถามว่ามือเลย
จักมัน เออ เออจักไม่รู้
นั่นแหละ เดี๋ยวยังละถามลาอยู่เอเอเผยเยอะอัน ลงมาทำบุญ
เออ
เอ็ดกับข้าวลงไปเป็นหม้อใหญ่ๆเลยนะ
เขาก็เออเขาเรียกว่าแพร่กับข้าวผู้ใหญ่ว่า
เออ ละเอ็ดกับข้าวลงไปหม้อใหญ่ๆเลย
แพร่กับข้าวโฮมเดียว
แม่น
ผู้ใหญ่ว่านะเออแพร่ก็ได้เขาก็ดี
แพ้ก็ได้อยู่ดอก บ้านเฮามันก็คนบุญคนเยอะทำบุญเยอะทำทาน
เออเขาก็ เออเขาก็เยอะได้ทำบุญทำทาน
มานี่ล่ะ
แม่น นานๆทีได้ทำบุญกับโอ้ยพระหลายๆรูปสามเณรหลายๆรูปเลย
โอ้ ทำมันเน่นหลายนะเขาก็ได้บุญหลาย
แต่เราดูเนาะว่าสามเณรทั้งหมดจะเท่าไหร่เนาะป้อตัวเทิงนะเอ็นเรายังเอาได้ขึ้นบันไดบ่เจ๊จิ๋ว
เออแม่แต่เออได้อยู่บันไดสองอันคอยเขียน
อ๋อสวยมากสวยมาก
มันเอเธอทุกปีนี้เออได้บันไดสองอันอันนั้นก็น่ะบันไดตัวนั้นก็
นี่ทุกคน
ตัวนั้นประตำ
เออเออ
ยืมไม่ถึงต่ำ
นี่
เอาคอยเอาไป
นี่ ยอดสวยมากเลย
เยอะ มาเก็บอาจจะโดนน้ำมันนี่มัน ทำนี้ก็มัน พอละ
ไม่ได้เก็บมันแก่ล่ะ
เออแม้นเราต้องเก็บมันไหน
เออต้องเก็บมัน
อย่าปะให้มันแก่
เก็บเออต้องเก็บมันเออ เก็บเอา
นี่โอ้ เออใครอยู่ได้บันไดขึ้น
เออ ได้บันไดพอถึงได้บันได
แม่น ป้ายอดงามแท้
เออ
นี่จะต้องเทิงกันละพูเนี่ยจิ๋วพู
นั่นละ
ดีเอ็นยังเฮามันยาวเพราะหวานเห็นมันยาวแล้วมันแก่เฮามันสีอันนี้เราเก็บเลย
มันก็เอาถุง
โอ้พุ่นน่ะ
เอาถุง
ป้ายอดงามแท้ ยอดสวยมากทุกคนเนี่ยยอดอ่อนๆเลย เออหักให้มันเตะโลดในนั้นน่ะ
ฝ่ายมัน
เออหักไปแบบนั้นเลยเนี่ยเตะแล้วมันก็เตะไม่ล่ะ เออ เออ มันก็เตะขยะขึ้นล่ะ นี่
สูงมันเจ๊
แมน พอดีเฮาตอนลงเฮามันลงไปต่ำๆนี่ ยอดพอนี้พอดีแกงนี่ อย่าปล่อยให้มันยาวนี่ค่อยนะถ้าเป็นค่อยยายจิ๋วนะค่อยยาวกว่านี้นิดนึงค่อยเก็บแล้วมันจะพอดีกิน <laughs> นี่อย่าแตะยาวกว่านี้จังน้อยนะ
เออ
พอดีแบบแกงอ่อนเอาละอยู่เลย คุณน่ะโอ้ยอดสวยมาก
แล้วเพื่อลาบหรือปอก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 
จัก
แม่เอ็มบอก
นี่นะ
เสียงทางนั้นล่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
สูงเงินน้ำต้นอัน